สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพฤหัสที่ 26 กันยายน 2567 นะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,455.03 จุดนะครับเพิ่มลดลงนะ 6.55 จุดที่เป็น 0.45% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 56,069.26 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นความโชคดีนะต้องบอกเลยว่าหุ้น Market Cap ใหญ่หลายตัวในว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าเป็นตัวของ Delta นะครับ AOT OR BLA นะฮะเดี๋ยวทำให้ภาพรวมได้ว่าไม่ไปได้ปรับตัวลดลงไปมากกว่านี้ตรงจุดนี้หรือว่าถ้าไม่มีปัจจัยอะไรมีความ กังวลอะไรนะก็มีเรื่องราวของมีการรายงานข่าวนะจาก บูมเบิร์กก็บอกเลยว่าแหมประเทศไทยมีความเสี่ยงที่จะถูกปรับลด credit rating นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นข่าวตัวแปร เชิงลบแล้วกันนะทำให้นักลงทุนนี่ก็เรียกว่าขอขายออกมาก่อนดีกว่าเรียกว่าเพื่อที่จะ บริหารความเสี่ยงหรือว่าบริหารจัดการกันแบบว่า ล่วงหน้านะเรียกว่ากระแสเรื่องราวนี้ก็คงก็หวังว่าจะกระทบกับตลาดหุ้นไทย ช่วงสั้นๆนะครับเดี๋ยวจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทร วรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS นะจะมาสรุปภาพรวมวันนี้นะรวมถึงแนวโน้มว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรหลังที่ดัชนีต้องบอกว่าแม้วันนี้ระหว่างชั่วโมงลงไปปรับตัว ต่ำกว่า 1,450 จุดแต่ก็มาเด้งนะครับมาปิดที่ 1,455.03 จุดได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามนะเรื่องราวของเส้นทางกรอบความเคลื่อนไหวของอินเด็กซ์นี้แนวรับแนวต้านจะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อสายถึงคุณกรภัทรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็ปรับตัวลดลงเกือบ7จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ดูภาพของตัวตลาดยังเป็นภาวะอ่อนตัวนะครับลดทอน ความร้อนแรงนะครับแล้วก็เป็นการปรับ indicator เชิงเทคนิคนะครับโดย overall ก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณ ลบอะไรใหม่ๆนะครับที่เข้ามาต่อตลาด
อืม
แต่ว่าใน short term เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลังจากที่กระแสเงินเข้าตลาด อาเซียนแบบเร่งตัวในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าเร็วนะครับ เช่นเดียวกับตัวสกุลเงินมาเลเซียแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอื่นเนี่ยนะครับก็เป็นโหมดที่สกุลเงินกับตลาดมันเริ่มมีสัญญาณการพักตัวบ้าง แล้วก็ภายใต้ภาพที่ดูเหมือนจีนเนี่ยเขาจะมีcatalyst ส่วนตัวเขาเร่งขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นในเชิง
อืม
technical allocation เนี่ยนะครับเป็นการชะลอแรงซื้อนะครับมองในเรื่องตัว asset บางประเทศที่มันดูมีปัจจัยบวกใหม่ๆเร่งตัวนะครับทำให้ตัวจีนเองอาจจะดู outperform นะครับแล้วก็ในฝั่งตัวอาเซียนส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นภาพของการพักตัวครับผม
ครับผมเดี๋ยวได้มีรายงานข่าวว่า บ้านเราเองมีความเสี่ยงที่จะถูกลด credit rating เป็นอย่างไรฮะคุณกรภัทรครับ
<laughs> ครับ อันนี้ต้องบอกว่า เราก็เห็นประเด็นนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ให้น้ำหนักมาก แต่ก็อาจจะเป็นจิตวิทยาทำให้นักลงทุนเองเนี่ยมีความกังวลกันนะครับ เพราะว่ามีการสัมภาษณ์กับตัวสื่อระดับโลกอย่างตัว Bloomberg นะครับ อันนี้ในภาพรวมเนี่ยนะครับเราประเมินแบบนี้นะครับว่ามันเป็นจิตวิทยาลบสั้นๆนะที่
ครับผม
คนอาจจะเห็นประเด็นข่าวแล้วอาจจะกังวลนะครับต้องบอกว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับทาง S&P กับ Moody เองเนี่ยนะครับเขาก็ประเมินไทยนะครับในขาความเสี่ยงใน
อืม
2 จุดหลักๆด้วยกัน 1 ก็คือ ความเสี่ยงด้านการเมืองที่มันดู สัญญาณที่รัฐบาลเองเนี่ยขาดเสถียรภาพนะครับ 2 คือภาพของเศรษฐกิจไทยอ่ะที่มัน
อืม
โตช้าโตต่ำนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่อการก่อหนี้ของภาครัฐจะ boost เศรษฐกิจได้ไหมนะครับเราดูภาพต่างๆเนี่ยกลับมาที่คาดการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเห็นว่าการเมืองเข้าสู่ในจุดที่น่าจะมีเสถียรภาพไปอีกระยะเวลาหนึ่งนะครับ 2เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัว และน่าจะทำได้ตามเป้าในปีนี้ และปีหน้าอาจจะเร่งตัวระดับเกือบ 3% ซึ่งเป็นระดับที่โตกว่าศักยภาพขั้นต่ำขึ้นไปอีกนะครับ
อืม
แล้วก็ ในภาพของตัวระยะกลางเองเนี่ย ดูเหมือนว่า fiscal stability เนี่ยยังคงอยู่นะครับ เพราะการบริหารเสถียรภาพทางการคลังเนี่ยยังทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็เราจะเห็นว่าสัญญาณ capital inflow เนี่ยมันเข้าด้วยนะครับ ดุลการค้าก็เป็นภาพบวก
ครับผม
ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ผมฟันธงไปเลยแล้วกันว่า ช่วงที่เหลือปีนี้เราคงไม่ได้มี risk เรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเริ่มมีนะครับ
อืม
ก็คงต้องมีจุดเปลี่ยน เช่น การเมืองเริ่มดูขาดเสถียรภาพนะครับนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ได้ตามเป้านะครับ ซึ่งก็เร็วสุดที่อาจจะต้องไปนั่งประเมินอีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นช่วงเมษาพฤษภาปีหน้าเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะ point แล้วกันนะครับ ตัวชี้วัดว่าความเสี่ยงประเทศเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ย ตอนนี้ Credit Default Swap ของไทยนะครับ ต่ำสุดตั้งแต่ปี 2022 นะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมเนี่ย
อืม
เรื่องนี้ผมว่า short term เดี๋ยวตลาดทำความเข้าใจก็จะเข้าใจว่าเดี๋ยวก็น่าจะค่อยฟื้นตัวขึ้นมาครับผม
ครับผมนะทิศทางแนวโน้มในวันพรุ่งนี้นะกรอบแนวรับแนวต้านวันศุกร์ด้วยนะคุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
ครับผม วันพรุ่งนี้เป็นวัน rover TFEX นะครับซึ่งระดับความผันผวนตลาดจะเพิ่มขึ้น
ครับผม
แต่ผมกลับมองภาพบวกครับวันพรุ่งนี้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการทำ window dressing ในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นวัน rover แล้วมันเป็นวันปิดสัปดาห์ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เวลาผู้การลงทุนเขาจะมีการทำ window dressing ชอบใช้วันสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็อาจจะเห็นนะครับแนวต้านของเซ็ตนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ 1,472 1,480 นะครับเป็นกรอบที่อาจจะสวิงขึ้นไปได้นะครับ
ครับผม
แนวรับอยู่ที่ 1440 ผมมองเซ็ตพรุ่งนี้น่าจะมีโอกาสบวกนะครับในกรอบดังกล่าวครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรนะว่ามองตลาดในวันพรุ่งนี้ยังคงเป็น บวกนะครับผมเชื่อว่านักลงทุนน่าคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการตัดสินใจนะครับในการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นไทยในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับมาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของHOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ AAI นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท75สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น30สตางค์คิดเป็น 5.50% ตัวที่2นะครับ NV นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท37ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น16สตางค์คิดเป็น 13.22% ตัวที่3นะครับ BLA นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่24บาท40สตางค์เพิ่มขึ้น2บาท90สตางค์คิดเป็น 13.49% ตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของ BCH นะครับตอนนี้ราคาหุ้นปิดที่18บาท30สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท20สตางค์คิดเป็น 7.02% นะครับนี่คือช่วงของ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจนะครับอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดวันนี้แนะนำมา2ตัวตัวแรกนั่นคือตัวของ AOT นะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าเหนือเส้น200วันนะครับให้แนวรับที่62บาท50สตางค์ส่วนแนวรับถัดไปที่61บาทต้านอยู่ที่65บาทต้านถัดไปที่68บาทวันนี้ราคาหุ้นของ AOT ปิดที่63บาท50สตางค์เพิ่มขึ้น25สตางค์คิดเป็น 0.40% ส่วน Z2 นะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ CPO นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า ยังเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับให้แนวรับที่ 65 บาท แนวรับถัดไปที่ 63 บาท 50 สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 67 บาท ต้านถัดไปที่ 70 บาท นี่ราคาหุ้นของ CPALL ปิดที่ 66 บาทนะครับ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับ กูรูนะครับในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะของ HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับในข่าวหน้า สวัสดีครับผม